เงิน ทองทั้งนั้นเลยอะ
สุดท้ายก็เห็นแก่เงินกันหมด
เออหนูจ๊ะมาช่วยกันเก็บสิจ๊ะเกิดขโมยมาเห็นอะมันจะไม่ดีนะจ๊ะเร็ว
พี่เอาไปเลยค่ะหนูให้พี่หมดเลย
ฮะ ให้พี่หนูให้พี่ทำไม
หนูให้พี่แต่พี่จะต้องมาเป็นแม่เลี้ยงหนูนะคะ
แม่เลี้ยง หนูพูดอะไรอะจ๊ะพี่งง
ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนลูก ทอฝัน มาทำอะไรตรงนี้ลูกพ่อตามหาตั้งนานเนี่ยแล้วมาอยู่ริมถนนแบบนี้มันอันตรายนะลูกรู้ไหม
อ่า นี่คุณคือพ่อของน้องคนนี้เหรอคะ
ครับ
นี่ค่ะของคุณ
พ่อคะ หนูได้แม่เลี้ยงคนใหม่แล้วค่ะ
ฮะ
หนูอยากให้พี่คนนี้มาเป็นแม่เลี้ยงของหนูค่ะ
ไม่ได้ทอฝัน ลูกลืมมาแล้วเหรอ ว่าพ่อรับคุณกี้มาดูแลลูกแล้ว
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากได้ผู้หญิงคนนั้นน่ะหนูจะเอาพี่คนนี้
ทอฝัน ลูกจะเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะลูกก็รู้ว่าพ่อรับปากคุณกี้เขาไว้แล้วจะให้พ่อผิดคำพูดเหรอ
ไม่รู้ล่ะถ้าหนูไม่ได้พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่เลี้ยงของหนูหนูจะไม่ยอมกลับบ้าน
คุณสนใจมาเป็นแม่เลี้ยงให้ลูกสาวผมไหมครับ ผมให้เดือนละแสน
ฮะ แสนหนึ่งเลยเหรอคะเออ ตกลงค่ะ
เย้
กลับไปคิดก่อนก็ได้นะครับคุณ
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันรับค่ะเอ้ยเริ่มงานวันนี้ได้เลยนะคะแล้วแล้วฉันต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ดูแลลูกสาวผมให้ดีที่สุดก็พอเพราะว่าผมทำงานหนัก เลยไม่ค่อยมีเวลาให้แกนะ
อ่า ได้เลยค่ะ
ไปค่ะกลับบ้านกัน แม่คะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้
เออ ไม่ต้องเรียกพี่ว่าแม่ก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากเรียก รอแป๊บนึงนะคะ
คุณตั้มคะกี้มาแล้วค่ะ นี่เธอเป็นใครเนี่ย
น้ำได้แล้วค่ะแม่
แม่ หมายความว่ายังไงอะ
พี่คนนี้เป็นแม่เลี้ยงใหม่ของหนูเองค่ะ
ทอฝันจ๊ะ หนูน่าจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าจ๊ะ คนที่จะเป็นแม่เลี้ยงของทอฝันเนี่ย คือพี่ต่างหากล่ะ พ่อไม่ได้บอกหนูนะจ๊ะ
บอกค่ะ แต่หนูไม่รับ หนูจะเลือกเอง
ทอฝันจ๊ะ พี่ขอน้ำเย็นๆสักแก้วได้ไหมจ๊ะ
ไปหยิบเองได้เลยค่ะ อยู่ในครัว ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะแม่
คุณตั้มคะ นี่มันหมายความว่ายังไงคะ คุณตั้มรับกี้เข้ามาเป็นแม่เลี้ยงของทอฝันแล้วไม่ใช่เหรอคะ แล้วผู้หญิงคนนี้มาได้ไงคะ
คุณกี้ครับ ผมต้องขอโทษคุณกี้ด้วยนะครับ พอดีทอฝันเนี่ยแกอยากเลือกแม่เลี้ยงด้วยตัวแกเอง ผมคงไม่ได้รบกวนคุณกี้แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณกี้ไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายค่าเสียเวลาให้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กี้เข้าใจค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยคุณตั้มเปลี่ยนใจเนี่ย บอกกี้ได้ตลอดเลยนะคะ งั้นกี้ขอตัวก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งครับ เชิญครับ
เอ่อหนูจ๊ะ ทำไมหนูถึงไม่อยากให้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นแม่เลี้ยงของหนูล่ะ
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนดีนะสิคะ
ฮัลโหลค่ะแม่ คุณตั้มเขารับฉันมาเป็นพี่เลี้ยงเยเด็กนั่นแล้วนะคะ เยเด็กนั่นน่ะเหรอแม่ แม่ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันน่ะเอามันมาเป็นข้ออ้างเท่านั้นแหละ เมื่อไหร่ที่ฉันจับคุณตั้มได้เนี่ย สมบัติทั้งหมดก็จะเป็นของเราค่ะแม่
งั้นก็แสดงว่าที่หนูเลือกพี่มาเป็นแม่เลี้ยงเนี่ย ก็เพื่อที่จะกันซีนคุณกี้ เพราะกลัวว่าคุณกี้จะหลอกตังค์พ่อหนูเหรอ เออแล้วทำไมหนูถึงเลือกให้พี่มาเป็นแม่เลี้ยงล่ะ
ก็เพราะว่าหนูเห็นพี่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่เห็นแก่เงิน หนูก็เลยคิดว่าพี่น่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดอะค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ขอบใจนะจ๊ะ พี่สัญญานะว่าพี่เนี่ยจะทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดเลย
ขอบคุณคุณตั้มนะคะที่มาส่งกี้
ยินดีครับ แต่ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณกี้ด้วยนะครับ ที่ปฏิเสธกระทันหันแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะกี้เข้าใจค่ะ
งั้นยังไง ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
นางเด็กทอฝันนางมารผจญแกเล่นผิดคนแล้วแหละ เรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่แกคิดว่าฉันเนี่ยจะยอมง่ายอย่างนั้นเหรอ
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ ฉันเตรียมข้าวต้มไว้ให้ทอฝันนะคะ พรุ่งนี้จะได้อุ่นทานเลย พรุ่งนี้แกมีเรียนนี่คะ
ทำงานวันแรกเนี่ย ใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอครับ
อืม ก็เงินเดือนตั้งแสนหนึ่งเนี่ยคะ ฉันก็ต้องทุ่มเทเป็นพิเศษค่ะ
ผมขอถามอะไรคุณอย่างได้ไหมครับ ทำไมตอนที่คุณเก็บของมีค่าที่ลูกผมทุบทิ้งเนี่ย ทำไมคุณถึงเอามาคืนผมแทนที่จะเอาไปเลย
ก็มันไม่ใช่ของฉันนี่คะ ถึงมันจะเป็นของมีค่า แต่ฉันก็ไม่ได้เห็นแก่ได้จนลืมผิดชอบชั่วดีหรอกนะคะ
ผมพอจะเข้าใจทอฝันแล้วครับ ว่าทำไมถึงอยากได้คุณเป็นแม่เลี้ยง
ฉันขอถามอะไรหน่อยนะคะ คือแม่ของทอฝันเขาไปไหนอะคะ ทำไมคุณถึงเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว เอ่อ ฉันขอโทษนะคะ ถ้าทำให้คุณไม่สบายใจอะคุณไม่ต้องเล่าก็ได้นะคะ
ผมโอเคครับ จริงๆแล้วทอฝันเนี่ย เป็นลูกสาวของน้องสาวแท้ๆของผมครับ ตอนคลอดเนี่ย น้องสาวผมเสียเลือดมาก จนหมอไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ผมก็เลยต้องเป็นคุณพ่อให้กับทอฝันตั้งแต่นั้นมาครับ
โห ทอฝัน เออแล้วแกรู้ไหมคะว่าคุณไม่ใช่พ่อแท้ๆของแกค่ะ
รู้ครับ ผมบอกความจริงกับแก ก็ไม่อยากให้แกมาเสียใจทีหลังนะครับ
อืม มีหน้าล่ะท่อฝันเนี่ยถึงได้รักคุณมาก แล้วก็ปกป้องคุณด้วย
ปกป้องเหรอครับ ปกป้องจากอะไรครับ
ก็จากคนไม่ดีไงคะ <laughs> ไม่ต้องมองฉันแบบนั้นค่ะ ไม่ใช่ฉัน เออข้าวต้มน่าจะสุกแล้วค่ะ คุณช่วยชิมให้หน่อยนะคะ เออ
อุ๊ยร้อนร้อนร้อน
เอ่อขอโทษค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันเป่าให้นะคะ เออเออ ขอโทษค่ะ ฉันว่าข้าวต้มน่าจะสุกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวฉันรีบปิดแก๊สเอาลงแล้วไปนอนดีกว่า
ว้าย ตายแล้ว นี่สรุปเป็นแม่เลี้ยงเด็กหรือว่าเป็นแม่บ้านกันแน่เนี่ยคะถึงกับต้องเตรียมอาหารเช้าเนี่ย ให้เจ้าของบ้านเลยเหรอคะ
ก็แค่เตรียมอาหารเช้าเองนะคะ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรเลย
งั้นไหนๆก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วอะค่ะ งั้นขอข้าวต้มให้แขกเพิ่มสักถ้วยหนึ่งจะได้ไหมล่ะคะ
ได้สิคะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ ฉันอยากจะรู้นะ ว่าถ้าแกทำลูกคุณตั้มท้องเสียจนเข้าโรงพยาบาลเนี่ย คุณตั้มยังจะจ้างแกอีกไหม
ข้าวต้มได้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทอฝันมาได้เวลาอาหารเช้าพอดีเลย
ไงจ๊ะทอฝันอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะนักกี้ อืมวันนี้มาเช้าจังเลยนะคะ ไม่มีอะไรทำเหรอคะ
<laughs> เออแล้วพ่อหนูล่ะจ๊ะพ่อหนูอยู่ไหนจ๊ะ
พ่อหนูน่าจะอยู่หลังบ้านนะคะ อืมพี่อยากให้พ่อหนูมาทานข้าวด้วยกันใช่ไหมคะ อืมแล้วพี่จะไปตามเองหรือว่าจะให้แม่เลี้ยงของหนูไปตามดีคะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ไปตามเอง
ทอฝัน ทำอะไรอะจ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้เองค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณตั้ม ยังไงวันนี้กี้ขอฝากท้องบ้านคุณตั้มด้วยนะคะ
ครับ ทอฝันรีบกินนะลูก จะได้คุณบิวไปส่งที่โรงเรียน อืม ข้าวต้มอร่อยมากเลยคุณบิว
ข้าวต้มแบบเนี้ยกี้ก็ทำได้นะคะ ไว้วันหลังเนี่ยกี้จะทำมาฝากคุณตั้มนะคะ
อืม ครับ
ทานเยอะๆนะจ๊ะทอฝัน
พี่ก็กินเยอะๆเหมือนกันนะคะ
คุณตั้มคะ กี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เอ่อขอโทษค่ะ น่าอายจริงๆเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ย คุณตั้มคะ กี้ขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
รีบไปดีกว่าครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เป็นยังไงบ้างอะคะ ไหวหรือเปล่า
ทอฝัน ทำไมหนูยังปกติดีไม่เป็นไรเลยอะจ๊ะ
หมายความว่าไงครับ ทำไมทอฝันต้องเป็นอะไรด้วย
หนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เพราะว่า ถ้วยข้าวต้มของหนู คือถ้วยข้าวต้มที่พี่เพิ่งกินไปเมื่อกี้อะค่ะ
ฮะ อะไรนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นทอฝัน พ่องงไปหมดแล้ว
ก็พี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาเอายาถ่ายใส่ข้าวต้มของหนู เพื่อจะใส่ร้ายพี่บิว แล้วก็ให้พ่อไล่พี่บิวออก
เออคุณตั้มคะ ไม่จริงนะคะ ทอฝันจ๊ะ หนูเป็นเด็กเนี่ยพูดโกหกไม่ดีนะจ๊ะ
หนูไม่ได้โกหกค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน
นี่คุณกี้ คุณกล้าทำแบบนี้กับลูกผมเหรอ
เออ เออคุณตั้มคะ กี้ขอโทษนะคะ กี้แค่อยากไล่แม่เนี่ยออกจากบ้านคุณเท่านั้นเองค่ะ กี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอครับ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจยังทำขนาดนี้นะครับ ถ้าตั้งใจเนี่ยจะทำขนาดไหน เชิญคุณกลับไปกินข้าวเช้าที่บ้านคุณนะครับ
คุณตั้ม
นี่อุตส่าห์ใช้คำว่าเชิญนะคะ อย่าให้เจ้าของบ้านต้องใช้คำว่าไล่เลยนะคะ
ผมไม่เอาเรื่องคุณก็ดีแค่ไหนแล้วครับ ที่วางยาลูกผม
เออ ไปก็ได้ แต่ว่า ก่อนไปเนี่ยฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ